เคนโตะฟันไม่ผุเพราะว่าอะไรลูก
เพราะขนมแปรงฟัน
ทุกวันไหม
ทุกวันอ่ะ
แล้วเคนโตะกินอะไรเป็นของหวานกินฝรั่งหรืออะไรอีก
ใช่
แล้วกินอะไรอีก
กินแตงโม
ถ้า you กินขนมหวานตอนกลางคืน you ต้องไปยังไงก่อนครับ
ไปแปรงฟัน
เป็นแปรงฟันบ้วนปากก่อนค่อยนอนใช่ไหมไหนยิงฟันให้เพื่อนๆดูหน่อย
ใช่
วื้อฟันขาวจังเลย เห็นไหมฟันเคนโตะไม่ผุเลยสักเล่มนะลูกเนาะ
เฮลตื้อเบอร์บอด
อ่ะทิชชู่อยู่ไหน
อ๋อที่ชื่อไหนอ่ะ
อยู่นี่
นี่
กินให้เพื่อนๆดู พอแล้ว อร่อยไหม พิซซ่าจิ๋วเหรอลูก เคนโตะชอบกินพิซซ่าครับ ทำไมลูก ฮะ เคนโตะโชว์พิซซ่าเพื่อนๆดูหน่อยสิ เนี่ย เคนโตะกินพิซซ่าครับ นี่ พิซซ่าหน้าอะไรนะฮาวายเอียนเหรอ You okay?
พิซซ่าจิ๋ว
You okay, babe?
โอเค
จะทำอะไร กินก่อนได้ไหมลูกกินก่อนค่อยเล่นได้ไหมครับ ให้เพื่อนๆดูด้วยเลย
ใช่ยังไงปุ๊บปุ๊บ
อันนี้ยูทำอะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
ฉันทำเรือ
อ๋อทำเรือเรือภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร
โบ๊ท
Boat ทำเรือใหญ่เลยเหรอโอ้โหเก่งจัง
ใช่ มันต้องทำดีๆนะห้ามทำแบบนี้
อันนี้เขาเป็นอะไรเขาเรียกว่าเลโก้หรืออะไร
เลโก้
เลโก้เหรอเขาเอาไปทำอะไรเลโก้ลูก
ไว้เล่น
เคนโตะชอบเล่นเลโก้ไหม
ใช่ จากนี้ชอบเล่นเลโก้
เพราะอะไรอ่ะทำไมอ่ะ
ว่าฉันเดินชอบแม่จะมาให้
เรากินพิซซ่าเสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อลูก
เล่น
อะไรต่อ
ไปเล่น
ล้างมือก่อน
ล้างไปเล่น
ไปเล่นต่อ แล้วเวลากินเสร็จใครเก็บครับมาม่าหรือเคนโตะเก็บครับ
Nothing.
เร็วๆเพื่อนฟังอยู่เวลาสอนเพื่อนๆหน่อยเวลาเราเล่นเสร็จอะเวลาเรากินเสร็จใครเป็นคนเก็บ เคนโตะเก็บหรือมาม่าเก็บ
ไปจับเก็บ
พี่จ๋าเก็บพี่จ๋าบ้าน <laughs> พี่จ๋าก็อยู่บ้านเขา เนี่ยตอนที่ป๊าป๊ากับมาม่ากินข้าวเสร็จเคนโตะทำยังไง
จะต้องไปเอาไปเก็บ
ใช่เคนโตะต้องเอาจานไปเก็บให้แม่ใช่ไหมลูก
มาดูฟองกินตัวสิ ดูผม
อ๋อเพื่อนเขาถามว่านี้คืออะไร
ก็โฮม
ผ้าห่มผ้าห่มของใคร
ผมเคนโต
ทำไมเคนโตะชอบมันจังเลย
อ้าวผมแค่แต่มันยาว
อืม
มาดูผมแค่ตัวสิ
อันนี้ไม่ใช่ผมอันนี้เขาเรียกผมปลอมเขาเรียกผ้าห่ม
ผม ก็คือพ่อโฮม
แล้วลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายค่ะ
อืม
ก็แค่ผม
แล้ว มันไม่ได้เป็นผู้หญิงมันไม่ได้ผมยาว
ยาวมาก เลย
<laughs>
ฮะ
กินข้าวก่อนลูกกินพิซซ่าก่อนนี่เพื่อนๆรอกินด้วย พิซซ่ามันเผ็ดไหมให้เพื่อนๆดูเลย อืม
เหนื่อยมาก
เผ็ดไหมเหนื่อยมากเลยเหรอ
เหนื่อยมากขอไปพักกัน
เดี๋ยวกินข้าวก่อนรีวิวก่อนรีวิวนี่ก่อนค่อยไปพักยังกินไม่หมดเลยนี่
รอ
นี่ กันตัวอายุกี่ขวบบอกเพื่อนๆหน่อย กี่ขวบเอาดีๆ4 ขวบใช่ไหม
ยอยู่
มันเหรอเคนโตอยากได้อะไรวันเกิด
Nothing.
Nothing
อยากตำรวจ
ฮะ
เอาตำรวจเอง
Where you gonna go?
ใจสีเขียว
สวนสัตว์สีเขียว เพื่อนๆถามสวนสัตว์สีเขียวอยู่ที่ไหนอะ
ใส่สีเขียว turn left and turn left and turn and
Turn left and turn left and turn right.
I turn I up and turn ก็อยู่ที่ไกลมาก
ไกลมากเลยเหรอ
ใช่
แล้วเคนโตะเคยไปหรือยังสวนสัตว์สีเขียวอะ ตรงไหนเอาเลยๆบอกทางเพื่อนหน่อยเผื่อพรุ่งนี้เขาตามไป
ผัวเขาแม่มีไกลมากเลยนะแม่
มันอยู่ไหนสวนสัตว์สีเขียวอะ
อยู่ที่บ้านคุณยาย
โอ้ยอยู่ที่บ้านคุณยายที่ไหนแล้วเพื่อนก็จะไปถูกไหมน่ะ โอ้ย ไม่เอาไม่เอาเพื่อนๆคุณครูไม่ชอบลูก หื
แบะ แบะ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
คือหาเสือความเขียว
อืม กินดีๆลูกกินดีๆเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆเนี่ย
พ่อขอไปพักก่อนนะ
พักก่อน
กินข้าว
พักทำไมพักทำไม หืม พักทำไม หืม พักทำไมลูกกินข้าวก่อนเอามาเอาไปทิ้งนะ ให้เพื่อนๆนะคุณหนูไม่กินละ
ให้เพื่อนๆกิน
ให้เพื่อนๆกิน